สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน มีกรณีศึกษาของสหกรณ์แห่งหนึ่ง ในโครงการพระราชดำริ ที่ถ่ายทอดการเรียนรู้การแก้ไขปัญหา ด้วยการใช้คำว่าการสหกรณ์ หมู่บ้านหุบเฉลา ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เป็นหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี ที่มีการรวมกันของประชากรจากต่างพื้นที่ ใช้วิธีการแก้ไขปัญหา การอยู่ร่วมกันด้วยการจัดสรรที่ดินให้ประกอบอาชีพ จัดตั้งสหกรณ์ที่ชื่อว่า สหกรณ์การเกษตรกลัดหลวงจำกัด ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดสามสิบเก้า ปีของการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ เป็นวิถีตามธรรมชาติที่ย่อมมีทั้งความเจริญก้าวหน้า การเผชิญสภาพปัญหา โดยในปีที่ สามสิบเก้า หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี จัดทำแผนฟื้นฟูสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน กรณีศึกษาของสหกรณ์การเกษตรกลัดหลวงจำกัด ใช้กระบวนการพัฒนาคนเป็นกระบวนการหลักในการพัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง จึงทำให้ค้นพบวิธีการแก้ปัญหาสหกรณ์ หลักสำคัญคือ หลักด้วยใจ เต็มใจ และสมัครใจ ด้วยใจ ใช้วิธีการสหกรณ์พี่ช่วยสหกรณ์น้อง สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัด เป็นสหกรณ์แท้ที่บริหารสหกรณ์ เปรียบเสมือนสหกรณ์เป็นบ้านหลังที่สอง สมาชิกสหกรณ์เสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด สหกรณ์แท้ประเภทการเกษตรที่สามารถสร้างการมีส่วนร่วมของคนในอำเภอบ้านลาด ให้คิดถึงสหกรณ์เป็นอันดับหนึ่ง ทั้งสองสหกรณ์ถ่ายทอดเรื่องราวจากหัวใจของการทำงานเพื่อสหกรณ์ เพื่อสร้างศรัทธา สร้างความเชื่อมั่นให้สมาชิก สหกรณ์การเกษตรกลัดหลวงจำกัด เต็มใจ การใช้พลังหมู่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วน อาทิเช่น กรมส่งเสริมสหกรณ์ เน้นเรื่องการรวมคน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เน้นเรื่องการส่งเสริมอาชีพ กรมพัฒนาที่ดิน เน้นเรื่องการจัดสรรที่ดินในการประกอบอาชีพ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ เน้นเรื่องการปิดบัญชีของสหกรณ์ พลังหมู่จากหน่วยงานส่งพลังให้สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ หันกลับมาให้ความสำคัญกับสหกรณ์ สมัครใจ การลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านสมาชิก เพื่อค้นหาความสมัครใจ ในการมีส่วนร่วมกับสหกรณ์สมัครใจเข้าอบรม โดยเริ่มต้นจากคณะกรรมการสหกรณ์ซึ่งได้รับการมีส่วนร่วมในระดับหนึ่ง เนื่องจากเป็นครั้งแรก ขยายผลสู่ผู้นำกลุ่ม ทำให้ค้นพบความมั่นใจว่า สถานการณ์การมีส่วนร่วมอยู่ในระดับที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ไม่หยุดกระตุ้นการมีส่วนร่วม ด้วยการจัดอบรมสมาชิกสหกรณ์ การเต็มใจลงพื้นที่ การกระตุ้นติดตามอย่างใกล้ชิด ส่งผลถึงความมั่นใจต่อสหกรณ์ได้ สมาชิกให้ความสำคัญกับคำว่าสหกรณ์มากขึ้น หลักการพัฒนาสหกรณ์อย่างยั่งยืน ไม่มีสิ่งอื่นใดสำคัญเท่า การช่วยเหลือเขา ให้เขาสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้อย่างสง่างาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สมาชิกสหกรณ์กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสหกรณ์มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปบ้างไหมคะ
มีค่ะ เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะเลย
ค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีสมาชิกเข้าออก แล้วก็มีซื้อของด้วย
ค่ะ อ๋อ คุณป้านี่คุณป้าซื้อของมาด้วยใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ค่ะ
ร่วมเป็นธุรกิจของสหกรณ์เนาะ
ใช่
ค่ะ
อา
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า คิดว่าสหกรณ์เนี่ยจะมีความเข้มแข็งขึ้นไหมคะ จะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
มีค่ะ แต่ว่าสมาชิกต้องร่วมด้วยช่วยกัน
มีค่ะ อ่า ใช่ สมาชิกต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วทางคุณพี่ร่วมด้วยช่วยกันอะไรคะวันนี้ที่มา
มาออมทรัพย์แล้วก็ช่วยซื้อของ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการส่วนหนึ่งของสมาชิกนะคะ ที่เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้สหกรณ์ของเรานั้นเข้มแข็งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ